ดูดวงชาวราศีพฤษภ ฟ้าอยากจะบอกอะไรคุณ โชคชะตาของคุณแรงเป็นอย่างมาก โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา ฟ้าอยากจะบอกดวงชะตาของคุณกำลังจะเปิด กำลังจะร่ำรวยรับทรัพย์รวยโชค ดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ถ้ามีหนี้มีสินก็จะได้ปลดหนี้ จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด จะมีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจะเต็มแสงสว่างส่องแสงลงมาสู่ตัวท่าน อัศวินขี่ม้าถือถ้วยทอง ท่านจะมีโชคลาภ ท่านจะมีเงินทอง ท่านจะมีบารมี จะทำอะไรระวังตัวให้ดี ทางด้านบวกไปแล้วนะครับ มาดูด้านลบกันไหม ฟ้าบอกถึงโชคชะตาของท่านให้ท่านหลบหลีกระวังอย่าติดกับดักจมเข้าไปในตม จะทำให้ท่านอึดอัดรู้สึกย่ำแย่จะลุกขึ้นมาไม่ดี เพราะฉะนั้นอย่าไปคบคนพาล คนพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตพาไปหาผล เพราะฉะนั้นเลือกคบคนให้ดี การได้รับถ้วยทองจะเป็นโอกาสทองก็จริง แต่ว่ามันจะนำพาซึ่งความทุกข์ยากลำบาก เกี่ยวกับเรื่องงู งูเปรียบเสมือนอะไร เพศตรงข้าม เพศตรงข้ามจะเข้ามาวุ่นวายทำให้ดวงชะตาของท่านตกต่ำเบี้ยดินนะครับ ไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่ว่าท่านต้องจัดการให้เป็น นะผมดึงเข้าท่านไปสู่โลกีทำให้ท่านรู้สึกอึดอัด รู้สึกย่ำแย่ รู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน นะผมมาดูด้านบวกมาก ดวงชะตาตกตำแหน่งนั่งอยู่บนบัลลังก์แสงสว่างนกห่านคู่จะเข้ามา ก็คือว่าคู่สอง นะครับสามีภรรยาจะเข้ามา เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค อัศวินถือดาบขี่ม้าประหัตประหารศัตรูหมู่มาร ดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ตกตำแหน่งไฮเปอร์เพน จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ราชสีห์รู้สึกราชสีห์มานอนซบตัก ท่านจะรู้สึกฮึกเหิมมากขึ้น เพราะฉะนั้นสังเกตดวงชะตาของท่านให้ท่านไล่ลำเต้นระบำ นะผมก็คือให้มีความสุขทุกวันน่ะอย่าไปมีความทุกข์กับมัน นะผมถ้าท่านมีความทุกข์ดวงชะตาของท่านจะตกต่ำถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจะต้องสร้างคุณงามความดีถึงแม้ ใครบางคนจะเอามีดปักความตรงหลัง ครับท่านก็ต้องคอยช่วยเหลือเขา ถึงแม้เขาจะหักหลังท่านนะ ครับจะช่วยได้ก็ช่วยช่วยไม่ได้ก็อย่าช่วยนะครับไม่ผิด นะผมอัศวินขี่นะครับวัวถือเหรียญจะเกิดความมั่งคั่งเกิดความร่ำรวย ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ จะถ้าจะมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาเกิดความตึงเครียด กระวนกระวายกระสับกระส่ายนะครับปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา วงล้อแห่งวัฏจักรนะครับจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตรับทรัพย์ แต่ตัวท่านจะโดนจับเป็นตัวประกันก็คือนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับเรื่องที่จะต้องโดนจับเป็นตัวประกัน นะครับเรื่องไม่ใช่เรื่องของเรา นะครับท่านก็โดนบีบบังคับ นะครับถ้าท่านรู้สึกแบบนี้ท่านจะอยู่ นะครับอยู่ใกล้กับใครบางคนท่านก็ต้องหนีไปให้ไกลนะ หนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้าเพราะว่าโชคชะตาของท่านจะหนีไม่ได้ นะครับดวงชะตาของคุณจะโดนบีบบังคับให้ทำในสิ่งที่เขาอยากได้นะครับหาเงินให้เขา จัดงานให้เขาแต่งงานให้เขาเป็นเบี้ยล่างให้เขา นะครับเป็นเบี้ยล่างให้เขาหรือเป็นเบ้ให้เขานะครับผมทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดตกต่ำเบี้ยดินโดนมีดดาบปักเต็มหลัง ดวงแบบนี้นะครับผมสวรรค์ส่งมอบมาแล้วท่านควรที่จะต้องเร่งรีบวิ่งหนีออกห่างไปให้ไกล ฟ้าอยากบอกให้ท่านวิ่งหนีไปสุดกำลังนั่นเองครับท่านจะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์โดยโชควิ่งไปให้สุดกำลังไปสุดขอบฟ้าไกล ครับผมใครบางคนเอาเปรียบท่านอยู่นั่นเอง นะครับผมชาวราศีพฤษภรับฟังต่อกันยาวๆครับ
เดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะมีพลังงานและแรงผลักดันสูงในการทำงานดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวประจำราศีของคุณจะส่งอิทธิพลให้คุณมีความมุ่งมั่นและความกระตือรือร้นเป็นพิเศษ คุณจะรู้สึก พร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ และมีความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหา ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับมอบหมายโครงการสำคัญ หรือมีโอกาสแสดงความสามารถของคุณนี่เป็นโอกาสที่ดีในการสร้างความประทับใจให้กับผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานอย่างไรก็ตามระวังอย่าให้ความกระตือรือร้นของคุณกลายเป็นความใจร้อน หรือการตัดสินใจที่ผลีผลาม ให้ใช้เวลาในการวางแผนและคิดอย่างรอบคอบก่อนลงมือทำ ช่วงกลางเดือนคุณอาจเผชิญกับความท้าทาย หรืออุปสรรคบางอย่างในที่ทำงาน อาจมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือมีปัญหาในการสื่อสารพยายามรักษาความใจเย็น และใช้ทักษะการเจรจาต่อรองของคุณในการแก้ไขปัญหาการแสดงความยืดหยุ่น และเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น จะช่วยให้คุณผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปได้ด้วยดี ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการริเริ่มโครงการใหม่ หรือนำเสนอไอเดียของคุณพลังงานที่สร้างสรรค์ของคุณจะอยู่ในจุดสูงสุด ทำให้คุณสามารถคิดนอกกรอบและหาวิธีการใหม่ๆ ในการทำงานได้นี่อาจเป็นโอกาสที่ดีในการขอเลื่อนตำแหน่งหรือเพิ่มความรับผิดชอบในงานของคุณ สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัคร และเข้าสัมภาษณ์งานความมั่นใจ และพลังงานเชิงบวกของคุณจะช่วยสร้างความประทับใจให้กับนายจ้างที่มีศักยภาพ ด้านการเงิน ในด้านการเงินเดือนนี้จะมีทั้งโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีพฤษภ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงานหนักหรือจากโครงการพิเศษ อย่างไรก็ตามระวังการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยเกินไปความกระตือรือร้นของคุณอาจทำให้คุณถูกล่อใจให้ซื้อสิ่งของที่ไม่จำเป็นหรือลงทุนในโครงการที่มีความเสี่ยงสูง ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนและวางแผนการเงินของคุณพิจารณาการสร้างงบประมาณที่เข้มงวดขึ้นหรือหาวิธีในการเพิ่มรายได้การลงทุนในการศึกษาหรือการพัฒนาทักษะใหม่ๆ อาจเป็นวิธีที่ดีในการเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณในระยะยาว ช่วงปลายเดือนคุณอาจได้รับโอกาสทางการเงินที่น่าสนใจอาจเป็นการลงทุนใหม่ หรือโอกาสในการทำธุรกิจเสริมอย่างไรก็ตาม ให้ตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจอย่าปล่อยให้ความกระตือรือร้นของคุณทำให้คุณตัดสินใจเร็วเกินไป โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางรากฐาน ทางการเงินที่มั่นคงสำหรับอนาคต พยายามสร้างสมดุลระหว่างการใช้จ่ายและการออมและอย่าลืมวางแผนสำหรับเป้าหมายทางการเงินในระยะยาวด้วย ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีพฤษภที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งความก้าวหน้า และความท้าทายพลังงานที่สูงของคุณจะช่วยให้คุณมีสมาธิและแรงจูงใจในการเรียนมากขึ้น คุณจะรู้สึกกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและท้าทายตัวเองทางวิชาการ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจพบว่าตัวเองสามารถจดจ่อกับการเรียนได้ดีเป็นพิเศษนี่เป็นเวลาที่ดีในการทำงานที่ยากหรือซับซ้อน หรือเริ่มต้นโครงการวิจัยใหม่ๆ อย่างไรก็ตามระวังอย่าให้ความกระตือรือร้นของคุณทำให้คุณรับภาระงานมากเกินไปจนส่งผลเสียต่อคุณภาพของงาน ช่วงกลางเดือนคุณอาจเผชิญกับความท้าทายบางอย่างในการเรียนอาจมีเนื้อหาที่ยากหรือการสอบที่สำคัญอย่าท้อแท้หากคุณพบอุปสรรคใช้ความมุ่งมั่นและความอดทนของคุณในการเอาชนะความท้าทายเหล่านี้การขอความช่วยเหลือจากอาจารย์หรือเพื่อนร่วมชั้นอาจเป็นประโยชน์ในช่วงเวลานี้ ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนความก้าวหน้าของคุณและวางแผนสำหรับอนาคตคุณอาจพบว่าตัวเองมีความสนใจใหม่ๆหรือมีแรงบันดาลใจในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น นี่เป็นโอกาสที่ดีในการสำรวจทางเลือกทางการศึกษาและอาชีพที่หลากหลาย สำหรับผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวน และเตรียมตัวความมุ่งมั่น และความสามารถในการจดจ่อของคุณจะช่วยให้คุณสามารถเรียนรู้ และจดจำข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพพออย่างไรก็ตามอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อหลีกเลี่ยงความเครียดและความเหนื่อยล้า ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีพฤษภที่ประกอบธุรกิจ หรือมีอาชีพเกี่ยวกับการขายเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น และมีโอกาสมากมายพลังงานและความมั่นใจของคุณจะช่วยในการดึงดูดลูกค้าและปิดการขายได้ดี ในช่วงต้นเดือนคุณอาจพบว่ายอดขายของคุณเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทักษะการสื่อสาร และความสามารถในการโน้มน้าวใจของคุณจะอยู่ในจุดสูงสุด ใช้โอกาสนี้ในการติดต่อกับลูกค้าใหม่ๆ หรือนำเสนอผลิตภัณฑ์ หรือบริการใหม่ ช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายบางอย่างเกิดขึ้น เช่นการแข่งขันที่เพิ่มขึ้น หรือการเปลี่ยนแปลงในตลาดอย่าท้อแท้ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ และความยืดหยุ่นของคุณในการปรับกลยุทธ์การขายการหาวิธีการใหม่ๆ ในการเข้าถึงลูกค้าหรือการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ของคุณอาจช่วยให้คุณก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านี้ได้ ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่ดีในการวางแผนสำหรับอนาคต และขยายธุรกิจของคุณคุณอาจมีไอเดียใหม่ๆ สำหรับผลิตภัณฑ์หรือบริการหรือพบโอกาสในการขยายตลาดไปยังพื้นที่ใหม่ ใช้พลังงานและความกระตือรือร้นของคุณในการวางแผนและเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ โดยรวมแล้วยอดขายของคุณในเดือนนี้ มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น แต่อาจมีความผันผวนบ้างการรักษาความสม่ำเสมอ และความมุ่งมั่นจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ เกณฑ์การเดินทาง สำหรับชาวราศีพฤษภเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการเดินทางไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อธุรกิจ หรือการพักผ่อนพลังงานและความกระตือรือร้นของคุณจะทำให้การเดินทางเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นและให้แรงบันดาลใจ ชาวราศีพฤษภในเดือนนี้จะได้รับอิทธิพลจากดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำราศีส่งผลให้คุณมีเสน่ห์ และความอ่อนโยนมากเป็นพิเศษสิ่งนี้จะส่งผลดีต่อชีวิตรักของคุณอย่างเห็นได้ชัด สำหรับชาวพฤษภที่มีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณจะมีความมั่นคงและอบอุ่นมากขึ้นในเดือนนี้คุณและคู่รักจะรู้สึกเชื่อมต่อกันทางอารมณ์อย่างลึกซึ้งเป็นช่วงเวลาที่ดีในการแสดงความรักและความห่วงใยต่อกันผ่านการกระทำเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน ช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกอยากใช้เวลาอยู่บ้าน และทำกิจกรรมร่วมกันมากขึ้น นี่เป็นโอกาสดีในการสร้างความทรงจำที่ดีร่วมกัน เช่นการทำอาหารดูหนังหรือตกแต่งบ้านด้วยกัน กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น คุณอาจรู้สึกว่าคู่ของคุณไม่ให้ความสนใจหรือเข้าใจความต้องการของคุณเท่าที่ควรแทนที่จะเก็บความรู้สึกไว้ให้สื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจความอดทนและการรับฟังซึ่งกันและกันจะช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนท่องเที่ยวการลงทุนหรือการสร้างครอบครัวการพูดคุยถึงเป้าหมายระยะยาวจะช่วยให้คุณและคู่รักเข้าใจกันมากขึ้นและมีวิสัยทัศน์ร่วมกันสำหรับอนาคต สำหรับชาวพฤษภที่โสด เดือนนี้จะเป็นช่วงที่น่าสนใจสำหรับชีวิตรักของคุณเสน่ห์ที่เพิ่มขึ้นจะทำให้คุณดึงดูดความสนใจจากผู้คนรอบข้างคุณอาจพบกับคนที่น่าสนใจในสถานที่ที่ไม่คาดคิดโดยเฉพาะในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะดนตรีหรือการทำอาหาร ช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกลังเลที่จะเปิดใจกับคนใหม่ๆแต่อย่าปล่อยให้ความกลัวมาขัดขวางโอกาสดีๆในความรักให้เปิดใจ และเรียนรู้ที่จะไว้วางใจผู้อื่นมากขึ้น การเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม หรืองานอดิเรกใหม่ๆจะช่วยเพิ่มโอกาสในการพบเจอคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกัน ในช่วงกลางเดือนคุณอาจรู้สึกมั่นใจมากขึ้นในการแสดงความรู้สึกของตัวเอง หากคุณสนใจใครสักคนนี่เป็นเวลาที่ดีในการแสดงความสนใจอย่างสุภาพและจริงใจอย่ากลัวที่จะทำความรู้จักคนใหม่ๆแม้ว่าพวกเขาอาจไม่ใช่ คนในอุดมคติที่คุณเคยวาดฝันไว้บางครั้งความรักก็มาจากที่ที่คุณคาดไม่ถึง ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนความต้องการและความคาดหวังของคุณในความสัมพันธ์ ใช้เวลานี้ ในการทำความเข้าใจตัวเองมากขึ้นรู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญสำหรับคุณในความสัมพันธ์นอและอะไรที่คุณพร้อมจะประนีประนอมความเข้าใจตนเองจะช่วยให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย และยั่งยืนได้ในอนาคต แม้ว่าคุณอาจรู้สึกกดดันที่จะหาคู่แต่อย่าลืมว่าการมีความสุขกับตัวเอง และการพัฒนาตนเอง ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันใช้เวลานี้ในการทำสิ่งที่คุณรักพัฒนาทักษะใหม่ๆ และสร้างความมั่นใจในตัวเองสิ่งเหล่านี้ จะทำให้คุณเป็นคนที่น่าสนใจและพร้อมสำหรับความรักเมื่อเวลาที่เหมาะสมมาถึง โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่อบอุ่น และมีความหวังสำหรับชาวราศีพฤษภในด้านความรักไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือโสดการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และการให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเอง และผู้อื่น จะเป็นกุญแจสำคัญในการนำทางชีวิตรักของคุณจงเชื่อมั่นในตัวเอง และเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิต